สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการเปิดมุมมองกับทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลจะนำท่านผู้ฟังมาขอรับความรู้จากท่านอาจารย์ดรวิชิตวงษ์ณป้อมเพชรต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งได้พูดถึงเรื่องความรู้เรื่องเมืองไทยในประเด็นของความสับสนของคนไทยที่มีต่อการเมืองการปกครองของประเทศความสับสนทางด้านเศรษฐกิจความรู้ความเข้าใจทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความสับสนเกี่ยวกับทางสังคมและวัฒนธรรม ในวันนี้เราจะมาคุยในความที่มันมีความสัมพันธ์กันต่อเนื่องกันนะครับก็คือลักษณะของความสับสนหรือสาเหตุนะครับขณะนี้ท่านอาจารย์ดรวิชิตวงศ์ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะให้ท่านอาจารย์มาเริ่มต้นถึงลักษณะหรือว่าสาเหตุของความสับสนทางด้านการเมืองการปกครองกันก่อนนะครับเชิญครับ
คือไอ้ความสับสนเนี่ยนะฮะ รวมๆกันก็แล้วกันนะฮะว่าคือเราพูดแล้วว่า
ครับ
เราสับสนในเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เกี่ยวกับทัศนคติทางสังคมทัศนะทางสังคมนะฮะแล้วก็วัฒนธรรม
ครับ
ทีนี้ลักษณะของความสับสนเนี่ยมันมันยังไงนะฮะ เอ่อก็พอจะแจ้งได้หลายประการเหมือนกันนะฮะ ไอ้ลักษณะของความสับสนนะคือคือผมยืนยันอย่างนี้ว่าเมืองไทยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน ภาวะความสับสนนะฮะเอ่อแล้วเมื่อมันสับสนเนี่ยมันถึงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เหมือนกับเรามีเชือกกลุ่มหนึ่งที่มันยุ่งเหยิงไปหมดเนี่ยแล้วเราจะใช้เชือกนั้นไปทำอะไรได้ล่ะนะมันต้องแก้ไอ้ความสับสนถ้าแก้ได้นะแก้ไม่ได้ก็ก็ต้องโยนทิ้งไป ทีนี้ลักษณะของความสับสนเนี่ยในประเด็นแรกเลยนะฮะ ก็คือความสับสนในข้อเท็จจริง เราไม่มีความรู้ฮะ ประชาชนสาธารณชนหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฮะ ก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าอะไรมันคืออะไรเอายกตัวอย่างที่ เรื่อง ไอ้ถ่านหิน โรงไฟฟ้าเนี่ยนะโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย
ที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
ไอ้ที่ยุ่งยุ่งกันเนี่ยนะก็เพราะว่าดูเหมือนจะไม่มีใครจะรู้ไอ้ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรอย่างข้อเท็จจริงง่ายๆว่า มันจำเป็นหรือเปล่าจะต้องมีโรงไฟฟ้าในภาคใต้นะฮะ ทางฝ่ายการไฟฟ้าทางรัฐบาลก็บอกว่าจำเป็นเพราะว่า ไฟฟ้าทางภาคใต้เนี่ยมันมันมันเลี้ยงตัวเองไม่ได้คือไม่ไม่พอสำหรับภาคใต้ต้องอาศัยไฟฟ้าจากที่อื่นๆมาช่วย ฉะนั้นต่อไปเมื่อความต้องการ ไฟฟ้าในภาคใต้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นในจังหวัดภาคใต้เพื่อที่จะรองรับการเพิ่มขึ้นของความต้องการนะทีนี้ ผมก็ได้ยินฝ่ายคัดค้าน บางส่วนนะบอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่จำเป็นนี่ คล้ายๆว่าเราก็ยังมีพลังงานสำรองอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ละครับนี่เป็นตัวอย่างนะ
อ่า
ว่าแม้กระทั่งข้อเท็จจริงหรือว่าไอ้ถ่านหินเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้มันสะอาด นะปราศจากมลพิษได้หรือเปล่าไอ้ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าได้เขาทำกันอย่างเงี้ย เพราะว่าทั่วโลกเขาก็ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าประเทศที่เจริญเจริญแล้วเนี่ย ฉะนั้นเขาก็พัฒนา ทำการวิจัยค้นคว้า ทางเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อที่จะค้นหา วิธีการที่จะทำให้ถ่านหินเนี่ยมันสะอาด เป็นขั้นเป็นตอนทั้งก่อนที่จะเอาไปใช้ระหว่างใช้อะไรผมเคยอ่านรายงานทางวิชาการนะฮะ ก็เรียกว่ามีการทุ่มเท การค้นคว้าวิจัยแล้วสุดท้ายก็ได้มาซึ่ง ผลสำเร็จก็คือว่าสามารถทำให้ถ่านหินสะอาดได้ว่าอย่างนั้นแต่อีกฝ่ายหนึ่ง ก็บอกว่าไม่ ประเทศต่างๆในโลกเขากำลังจะเลิกใช้กันแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ยังเถียงกันเรื่องข้อเท็จจริง นะฝ่ายหนึ่งบอกว่าเขาใช้กันทั่วโลกไม่ว่าเยอรมันอเมริกาออสเตรเลียเขาก็ต้องใช้ถ่านหิน ไม่ใช้ถ่านหินแล้วจะไปใช้อะไรไอ้ไอ้ เชื้อเพลิงอื่นๆมันมันมันแพงบ้างมัน ยุ่งยากอะไรต่ออะไรสารพัดนะถ่านหินเนี่ยดีที่สุด นี่เป็นข้อเท็จจริงด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งบอกโอ้ยไอ้ถ่านหินนี่เขาจะเลิกกันหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีคำตอบว่าเราเลิกถ่านหินแล้วจะใช้อะไรแทน เนี่ยจะใช้นิวเคลียร์ก็กลัว นิวเคลียร์
รังสี
เอ่อรังสีจะใช้ไอ้ไอ้ไบโออะไรต่างๆก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ต้นทุนมันจะคุ้มกันหรือไม่แล้วมันจะพอหรือเปล่า อาจจะใช้ไอ้พวกเอ่อเอ่ออะไรพลังทดแทน แสงอาทิตย์ลมเลยอะไรนี่ก็บอกว่า เอ่อเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวลมพัดเดี๋ยวลมไม่พัดเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดไม่เข้มอะไรมันก็ดูมีปัญหาไปหมดนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ไม่รู้ไงฮะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนี่นี่คือความลักษณะของความสับสนข้อแรกในประเทศไทยเราอยู่ในความสับสนนะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อันนี้อันที่อาจารย์พูดนี้เป็นการยกตัวอย่างขึ้นมาเป็นกรณีเฉพาะเท่านั้นนะครับ
อ่าเป็นกรณีว่ามันสับสนเนี่ยเรื่องอะไร ธรรมกงมากายนี่มันสับสนทั้งนั้นนะ
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันสับสนไปทุกเรื่องนะฮะ
นะฮะ มันทุกเรื่องอะฮะเรื่องข้อเท็จจริงอะสับสนในเรื่องข้อเท็จจริงใช่ไหมฮะ คือไม่มีใครรู้ไอ้ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ไม่ไม่มีการนำข้อมูลมานำเสนอให้ชัดเจน
ไม่ไม่ไม่มีความพยายามที่จะทำให้ข้อเท็จจริงมัน
ปรากฏขึ้นมา
มัน มันปรากฏเป็นข้อเท็จจริง เป็นแต่ว่าไอ้คนนั้นว่าอย่างนี้ไอ้คนนี้ว่าอย่างนั้น
พูดพูดผ่านกันไปมาทีนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ
พูดกันไปนะไอ้คนไหนพูดเก่งฟังแล้วก็น่าเลื่อมใส
อ่า
ไอ้ไอ้คนพูดไม่เก่งก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า สรุปก็คือว่า คนไทยเราไม่รู้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริงผมไม่ผมรู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรสักอย่างนะว่าอะไรคือข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเรื่องการปกครองการเมืองไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าเรื่อง สังคมวัฒนธรรม เนี่ยแม้กระทั่งวัฒนธรรมเนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าไอ้ที่บ้านเมืองเรายุ่งเหยิงนี่เพราะว่าไปรับวัฒนธรรมตะวันตก เข้ามานะอีกฝ่ายนึงบอกว่าวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยที่มันทำให้บ้านเมืองเราเจริญอ้าว แล้วมันข้อเท็จจริงมันอะไรกัน อย่างนี้มันเป็นเรื่องสับสนในเรื่องข้อเท็จจริงฮะนี่ประการแรก ใช่ไหมฮะ เมืองไทย
ฉะนั้นเองเนี่ยที่อาจารย์พูดนี่มันก็หมายถึงว่า มันจะต้องมีวิธีการหรือว่ามีรูปแบบมีการจัดการที่ทำให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏขึ้นมา
ให้มันอ่า
ให้มีการรับรู้กันทุกฝ่าย
อ่า อ่าอ่า
นะฮะ
อ่า
และตรงไปตรงมาด้วยใช่ไหมครับอาจารย์นะ
นั่นที่ถ้าข้อเท็จจริงมันเป็นที่ยอมรับตรงกันหมดเนี่ยไอ้ความสับสนมันก็จะหายไป จะพูดอะไรกันมันก็เข้าอกเข้าใจแต่ถ้าเบื่อข้อเท็จจริง <laughs> มันมีสารพัดสารเพ นะแล้วก็ไม่ตรงกันอะไรกันเหลื่อมกันอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆพูดกันคนละทีพูดกันคนละแง่มุมนะฮะ
ส่วน อย่างนี้มันไปไม่ได้หรอกครับ เรื่องทุกเรื่องมันเดินประเทศไทยเดินหน้าไม่ได้ถ้าเผื่อเรายัง ไม่ มีความเข้าใจตรงกันในเรื่องข้อเท็จจริงนะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์พูดถึงลักษณะนี้เนี่ย จริงๆแล้ว ไอ้ไอ้ฝ่ายที่จะทำเนี่ยนะครับอาจารย์ฮะ
อืม
เขาเอง ก็คือกรณีไฟฟ้าที่จังหวัดกระบี่เนี่ยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี้เขาก็ต้องเป็นผู้ไปทำการ ศึกษาความเป็นไปได้วิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆว่า อันนี้ดีที่สุดแล้วในแง่เขาอะนะครับแต่เขาไม่ได้นำเสนอสู่สังคม
เขานำฮะเขาเสนอเขาเสนอเขาเขาเสนอเต็มที่ฮะ
นำเสนอ แต่เป็นเสนอฝ่ายเดียว
ก็ไอ้ฝ่ายค้านก็อีกฝ่ายไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เสนอเสนอฮะ
อ่า อ่า
แต่ว่ามันมันมันก็ยังไม่สำเร็จคือหมายความว่ายัง ไอ้เรื่องข้อเท็จจริงยังไม่ตรงกัน
ยังไม่ตรงกัน
อ่า
อ่า
ส่วนว่าจะทำยังไงให้ตรงกัน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันคือมันคล้ายๆอย่างเงี้ย สมมติมีบ้านร้างอยู่อยู่หลังหนึ่งนะฮะ เราบอกว่าไปอยู่ที่บ้านเนี้ยสบายมีไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้คนจะไปอยู่บอกว่ากลัวผี อ่า
อ่า
ใช่ไหมฮะบอกมีมีมี มีคนถูกผีหลอกในบ้านนี้เป็นบ้านร้างอ่าเราบอกโอ้ยผีสางอะไรไม่มีอ่าฮะ พูดยังไงยังไงไอ้คนก็ยังไม่กล้าเข้าไปอยู่ก็กลัวผีเนี่ยฮะมันก็แค่นี้ถ้าทำยังไงจะให้คนมันหายกลัวผีผมก็ไม่ทราบไอ้ไอ้ถ่านหินก็เหมือนกันก็กลัวเพราะว่ามันเคยเจอมาแล้วที่แม่เมาะที่อะไรต่างๆ
ที่จังหวัดลำปางนะฮะ
แต่สถานการณ์มันไม่เหมือนกันไอ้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 ถ่านหินที่ใช้ แม่เมาะเมื่อครั้งกระโน้นเนี่ยมันเป็นถ่านหิน
คนละชนิดกันนะฮะ
คนละชนิดคุณภาพต่ำแล้วไอ้เทคโนโลยีที่จะควบคุมอะไรก็ไม่มีไอ้ที่พอจะมีบ้างก็ยังไม่ได้เอามาใช้ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้ถ่านหินชั้นยอดเลย แล้วก็สะอาดนะแล้วก็มีเทคโนโลยีแต่คนก็ยังกลัวนะว่ามันก็เหมือนคนกลัวผีไม่กล้าย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านร้าง
อ่า
มันก็อย่างเงี้ยจะพูดให้คนจะบังคับให้คนกลัวผีไปอยู่ในบ้านร้างมันก็คงบังคับยากใช่ไหม มันก็ต้องพยายามพูดทำยังไงก็ผมไม่ทราบเลยนะทำยังไงนะ แต่ว่าบอกให้รู้ว่าที่มันยุ่งเนี่ยเพราะไม่สามารถที่จะ เอ่อ เอ่อเอ่อพูดจากันหรือทำความเข้าใจ ว่าในบ้านร้างเนี่ยไม่มีผีหรอกนะฮะเขาทำเรียบร้อยแล้วไม่มีผีแน่ๆรับรอง แต่คนก็ยังกลัวอยู่อย่างเงี้ยทำเงี้ยใช่ไหมนี่เป็นเรื่องสับสนในข้อเท็จจริงนี่นี่ยกตัวอย่างเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เราเราจะไม่ไปพูดว่าทำยังไงมันถึงจะมีข้อเท็จจริงนะฮะให้ให้รับรู้ไปก่อนว่า
เออไม่ทราบ ผมไม่ทราบผมไม่ทราบนะ
มัน มันมันมีปัญหาในลักษณะนี้
บอกไม่ได้เพราะว่าผมผมไม่ทราบนะ ผมไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไงไอ้ทำยังไงนี่ผมผมไม่ทราบก็เป็นเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบต้องไปคิดใช่ไหมฮะ แต่ผมเพียงจะบอกว่าไอ้ที่คุณยุ่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะ มันสับสนในเรื่องข้อเท็จจริงให้รู้ปัญหาแล้วส่วนจะแก้ยังไงก็เรื่องของผู้ที่รับผิดชอบนะนี่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะ
ครับ
เป็นประการแรกไอ้ลักษณะของความสับสนในบ้านเมืองเรา อันที่สองฮะ เป็นความสับสนในเรื่องความคิดเห็นคนมันคิดกันคนละอย่างสองอย่างนะฮะ
ทีนี้ความคิดเห็นกับข้อเท็จจริงก็คนละเรื่องกันอีกนะฮะ
มันไม่ใช่คนเรื่องก็เนื่องจากไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นความรู้ ใช่ไหมเป็นฐานรองรับความคิด เมื่อไอ้ความรู้มันมันไม่ยุติอ่ะมันสับสนไอ้นั่นก็ว่าอย่างนี้ไอ้นี่ก็ว่าอย่างนั้นไอ้ความคิดมันก็ มันก็ไม่มีทางที่จะสอดคล้องกันได้เพราะมันมาจากความคิดมันมาจากความรู้ แต่เมื่อความรู้มันมีสารพัด แตกต่างกันไปอะไรกันไปไอ้ความคิดมันก็แตกต่างกันไป ไอ้นี่เลยทำให้เกิดความสับสนกำลังสอง ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีก
อ้าวแน่นอนเพราะว่ามันยิ่งยุ่งกันใหญ่ไอ้คนหนึ่งได้ ข้อเท็จจริงว่าอย่างนี้ ก็ออกความคิดว่าอย่างนี้อีกคนได้ข้อเท็จจริงว่าอย่างนั้นก็ออกความคิดอย่างนั้น ให้ทะเลาะกันอีกพันปีมันก็ไม่ไม่ลงตัว มันก็เริ่มมาจากข้อเท็จจริงนะพัฒนาขึ้นมาเป็นความรู้ความขัดแย้งในเรื่องข้อเท็จจริงได้พัฒนาขึ้นมา นะเป็นเป็นความขัดแย้งในข้อคิดเห็นมันก็เลยเป็นความสับสนกำลังสอง
คือไอ้ไอ้ความคิดเห็นที่มันมาจากพื้นฐานข้อเท็จจริงนี้
ที่ไม่ตรงกัน
ถ้าทำได้เนี่ยมันมันถือว่าวิเศษที่สุดนะฮะแต่ทีนี้ว่าไอ้ความคิดเห็นของของบ้านเมืองเราณปัจจุบันนี้มันไม่มีความรู้ไม่มีข้อเท็จจริงมันก็พูดกันด้วยตางๆนานากันไป
มันเป็นค่วามคิดเห็นบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงกัน
อ่า
แล้วมันไม่ตรงกันไม่ใช่บางเรื่องมันมันไม่ตรงกันแบบ ร้อยแปดสิบองศาเลยนะมันคนละเรื่องเลย ถ้ามันไม่ตรงกันเหลื่อมๆกันนิดๆหน่อยๆมันก็พอจะปรับได้แต่นี่มันเป็นความ ข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงไอ้นี่บอกว่าทำได้ไอ้นี่บอกว่าทำไม่ได้ไอ้นี่บอกว่าเขาทำไอ้นี่บอกว่าเขาเลิกแล้วมันมันมันไปคนละเรื่องคนละราวแล้วความคิดเห็นอะไรมันถึงมันจะสอดคล้องกันได้
มันมันมันห่างไกลมากที่จะคุยกันรู้เรื่องนะ
มันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับข้อเท็จจริงนะอย่างที่เมื่อคุณพูดถึงนายกเนี่ย ข้อเท็จจริงของผมคือไอ้กอเนี่ยเป็นคนที่เลวที่สุดแต่ของคุณข้อเท็จจริงคุณว่ากอนี่เป็นมนุษย์ที่วิเศษสุดอ่า แล้วความเห็นของคุณคุณก็ต้องเคารพในกอไอ้ผมก็ต้องด่าในกอแล้วแล้วเมื่อไหร่คุณกับผมจะพูดกันรู้เรื่อง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้กอมันเลวหรือมันดี
แท้ที่จริงแล้วเป็นยังไงในกอที่ว่าเนี่ยนะ
ไม่ทราบนะมันเนี่ยมันอย่างเงี้ย ฉะนั้นความสับสนประการที่สองคือความสับสนในความคิดเห็นมันเป็นความสับสนกำลังสอง นะเพิ่มขึ้นไปอีกนะ
ครับ
เนี่ยครับนี่ก็เป็นอันที่สอง ทีนี้อันที่สามนะ มันจะมีหลายลักษณะนี่ลักษณะที่สอง อันที่สามนี่ คือเป็นความสับสนไอ้ไอ้นี้ก็ อาจจะมีคนเคยคิดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้พูดกันชัดเจน คือเป็นความสับสนจากพฤติกรรม ของต้นแบบ นะ ไอ้ไอ้ต้นแบบนี้สำคัญนะฮะ
ก็คือเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเนี่ยนะฮะ
อ่าจะเป็นบุคคลหรือจะเป็นกลุ่มบุคคลก็ตามเอาสมมุติว่า แหมผมจะยกตัวอย่างพระเขา ดูจะ เกินไปนะ อ่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นครูจะเป็นพระจะเป็นนักการเมืองจะเป็นเศรษฐีจะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ ต้นแบบนี้สำคัญนะ เพราะว่า เราเห็น คนหนึ่งอะนะสมมุติว่าเป็น อะไรก็แล้วแต่ผมไม่อยากจะยกตัวอย่างให้มันชัดเจนนะ เขาทำอย่างนี้อย่างนี้เขามีพฤติกรรมอย่างนี้อะไรต่างๆเราก็เห็นว่าคนคนนี้โอ้โห ในแง่เราว่าเขาเป็นตัวอย่างของสังคม นะ ฉะนั้นเราก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับเพราะเขาเป็นตัวอย่างอะเขาเป็นครูเขาเป็นพระเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
มีความน่าเชื่อถือในอาชีพหรือว่าในบทบาทหน้าที่นะฮะ
เราเราก็ต้อง น่าที่ ที่ที่ที่เราถือเป็นต้นแบบของสังคมอ่ะ นะแต่ถ้าเผื่อ คนเหล่านั้นหรือ กลุ่มเหล่านั้นเนี่ยมีไอ้พฤติกรรมที่มันมันมันไม่ถูกต้องมันมันผิดนะ ไอ้ไอ้ความเชื่อของคนมันก็สับสนที นะ เอ๊ะก็คนนี้เนี่ยเขาควร จะยกตัวอย่างพระจะชัดหรือเปล่าไม่ทราบนะก็พระก็ต้องเป็นคนดีใช่ไหมไม่งั้นจะเป็นพระได้ไงเราต้องกราบไหว้
ครับ
เอ๊ะทำไมพระไม่เป็นอย่างนี้วะนะมันสับสนใช่ไหม
คือมีมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแต่ไม่ปฏิบัตินะ
อ้าวไม่ทราบปฏิบัติไม่ปฏิบัติแต่ว่าไอ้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 พฤติกรรมที่แสดงออกมา
มันขัดตาหรือว่าขัดความรู้สึกนะ
มันมันมัน เออมันผิดผิดมันไม่ตรงกับที่เราคิดว่า
ควรจะเป็นนะ
ต้นแบบมันควรจะเป็นอย่างนี้อ่าอย่างนี้ก็สับสนใช่ไหมฮะเราจะกราบจะไหว้อ่ะคุณนึกเลยคุณจะเข้าไปกราบอ่ะ
ก็ก็ไม่สนิทใจนะฮะว่า
เออก็ไม่รู้เหมือนกันทีก็ต้องชะงักใช่ไหมเอ๊ะ
อ่า
มันยังไงวะก็อันนี้นักการเมืองก็เหมือนกันรัฐมนตรี สมมติว่างั้น ก็ควรจะเป็นบุคคลซึ่งโอ้โหนะท่านรัฐมนตรีนะ
ครับ
คนที่เราควรจะกราบไหว้ให้ความเคารพนะเป็นเป็นเป็นคนชั้นสูงของประเทศ แต่มันแกแกแกไปมีพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะในทางส่วนตัวทางราชการทางอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมัน มันไม่ตรงกับไอ้ ไอ้ image นะไอ้ภาพลักษณ์ที่ พึงจะเป็นของผู้ซึ่ง อยู่ในฐานะอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราตะขิดตะขวงใจที่จะให้ความเคารพหรือให้ความเชื่อถือ เขามาบอกอะไรเราเราก็ไม่ค่อยเชื่อ อะไรอย่างเงี้ยมันก็สับสนนะนี่นี่เป็นความสับสน ประเด็นที่สามลักษณะที่สาม นะ คือเคลียร์ไหมฮะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าเนี่ยครับ
มีมีสามประการใช่ไหมครับอาจารย์นะ
อ้าวนี่สามประการแล้วยังมีอีกฮะมีเยอะนะนะนี่เป็นความสับสนของสังคมไทยในปัจจุบันเราไม่รู้ว่า พระดีพระไม่ดีเราไม่รู้นักการเมืองดีนักการเมืองชั่ว เอ่อคนก็บอกนักการเมืองก็มีทั้งไม่ดีเอาก็ใช่
ก็
แต่เราก็ไม่รู้ไอ้คนไหนมันดีไอ้คนไหนมันไม่ดี ใช่ไหม มันสับสนครับ ไม่ว่าจะเป็น คนอาชีพอะไรโอ้ยบางตำแหน่งหน้าที่ ไม่ควรจะมีไอ้พฤติกรรม อย่างนั้นนี่กำลังมีเรื่องที่ผมไม่ยกเป็นตัวอย่างให้มันยุ่ง นะฮะคือคือจะอ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเมื่อเราอยู่ในนี้มันต้องระมัดระวังนะ จะไปทำเป็นเล่นเป็นอย่างนี้อ้างโน่นอ้างนี่มันไม่สวยมันไม่เหมาะ นะแต่ก็เนี่ยก็ก็เป็นคนมันก็เห็นนะประชาชนเอ๊ะนี่มันอะไรกันวะ อย่างนี้เป็นต้น นี่นี่เป็นเป็นความสับสนลักษณะที่สามนะ
ครับ
ทีนี้ลักษณะที่สี่เนี่ย เป็นความสับสนอันเนื่องมาจากความเชื่อและความศรัทธาแหมไอ้นี่มันก็พูดยากนะมัน
คือมันมันเหมือนกับว่า อ่ามันมันฝังอยู่ในใจมาก่อนหรือว่ามีความกรอบความคิดที่
เออ ครับมันก็สืบมาจากไอ้สามประการแรกนั่นแหละมันก็ทำให้คนเกิดความเชื่อความศรัทธาถ้าเกิดเชื่ออย่างนี้ศรัทธาอย่างนี้
อ่า
ใช่ไหม และอีกฝ่ายหนึ่งก็เชื่ออย่างนั้นศรัทธาอย่างนั้น มันก็สับสนว่าอะไร เวลานี้เราก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เราแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร นะแล้วก็เอ๊ะทำไมเราเห็นว่ามันไม่ดี อย่างนี้ชัดเจนแต่ทำไมไอ้คนอย่างนี้มันถึงเห็นเป็นของดีมีความเชื่อความศรัทธาความเคารพ ทั้งที่มันไม่น่าจะ สมมติว่าเป็นบุคคลอะไรสักคนหนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วมันไม่น่าเคารพเนี่ยพฤติกรรมไอ้อย่างเงี้ย แต่ทำไมคน จำนวนหนึ่งหรือ
ถึงถึงไปยอมรับไปเคารพไปนอบนอบอะไร
รับเคารพศรัทธานอบน้อมถือเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็สับสนใช่ไหม นี่เป็นความสับสนในความเชื่อความศรัทธา แล้วก็ จะ แก้ ไอ้ไอ้แก้นี่ไม่ต้องพูดแล้วมันคงแก้ไม่ได้ นะครับ นี่ก็เป็นเป็นปัญหาของสังคมไทยปัจจุบันอย่างเราเชื่อใน บางคนเชื่อในไสยศาสตร์เนี่ยนี่คือใช่ไหม เชื่อในไสยศาสตร์
ในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้
อันนั้นที่เขาเขาเชื่อเขาอย่างนั้น
เห็นทำทำกันตามๆกันมา
อ่าก็ไม่รู้อ่าทีนี้ คนที่ไม่เชื่อ มันก็มันก็สับสนว่าอะไรยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือจะยกตัวอย่างก็ได้ เยอะแยะก็เห็นเห็นอยู่นะไม่ต้องยกอ่ะ มันมันมันก็เป็นอย่างนี้ครับเรื่องความเชื่อแถมยังมีคนบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่ายิ่งทำให้สับสนหนักเข้าไปอีก
อืม
ฉะนั้นมัน มันพูดไม่ได้ฮะมันไม่รู้จะพูดยังไงมันมันเป็นอย่างเงี้ยผมบอกได้เพียงแต่ว่ามันมันเป็นอย่างเงี้ยที่ทำให้สับสนลักษณะของความสับสน อันที่สี่นะเอ้ไอ้เมื่อกี้สี่แล้วจะอันที่ห้า
อันที่ห้า
คือความสับสนในคำอธิบายและการชี้แจง นะไอ้เรื่องอะไรเนี่ยเรารู้สึกมันเอ๊ะมันทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ก็มีการอธิบายมีการชี้แจง แต่ไอ้คำอธิบาย ไอ้การชี้แจงยิ่งทำให้สับสนหนักขึ้นไปอีกฮะ นะ
คือถ้าไม่ไม่อธิบายชี้แจงก็ยังยังพอไหวใช่ไหม
เออมันยัง มันยังว่าไอ้อธิบายชี้แจงยิ่งสับสนหนักว่าเอ๊ะทำไมอย่างนี้ทำไม
ยิ่งยิ่งมึนงงยิ่งสับสนเข้าไปอีก
อ่า คือถ้ายกที่ผมไม่อยากจะยกตัวอย่างเพราะยกตัวอย่างเดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือนอะไรใครต่อใครนะฮะผมไม่อยากจะพูดอะ
มันไปกระทบ
แต่ว่าเอาเอาไว้จะไปคิดเอาเองแล้วกันว่าตัวอย่างเป็นยังไงท่านเคยพบไหมท่านผู้ฟังว่า เอ่อความจริงท่านก็สับสนอยู่แล้วครามครันแต่เมื่อได้ฟังคำอธิบายและคำชี้แจงท่านยิ่งสับสนหนักเข้าไปอีกนะใช่ไหม ผมจะเจออยู่เรื่อยๆเลยจนกระทั่งไม่อยากจะฟังอะไรเพราะรู้สึกไอ้คำอธิบายคำชี้แจงหนักเข้าไปอีกนะ ปกติเราก็ เราก็งงๆอยู่แล้วนะฮะรู้สึกสับสนอยู่แล้ว
ครับ
เนี่ยฮะไอ้เรื่องคำอธิบายคำชี้แจงเนี่ยสำคัญนะฮะ ต้อง ต้องทำให้หายสับสนไม่ใช่ อธิบายชี้แจงแล้วยิ่งสับสน ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยลองพิจารณานะครับเราจะสับสนเพิ่มขึ้นเมื่อได้ยินคำอธิบายและคำชี้แจง เนี่ยเป็นนี่ก็เป็นลักษณะของความสับสนในสังคมไทย
นี่เป็นข้อที่ห้านะฮะ
ข้อที่ห้าทีนี้ข้อที่หก ไอ้ข้อที่หกนี่ เป็นเรื่องที่ เราอาจจะรู้ๆกันแต่ว่า มักจะมองข้ามคือความสับสนในคำที่เราใช้ ที่ผม ใช้ภาษาฝรั่งว่า semantic คือคำเดียวกันเนี่ยเขียนเหมือนกันสะกดเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ ความหมายมันไม่ตรงกัน นะ เราเข้าใจอย่างอีกคนนึงเข้าใจอีกอย่าง แต่เผื่อมันเป็นคำ ไม่ไม่สำคัญก็แล้วไปแต่ถ้าเออมันเป็นคำที่สำคัญนะ แล้วเราเข้าใจไม่ตรงกันเช่นคำว่าประชาธิปไตย คิดตรงกันหรือเปล่าคำว่าประชาธิปไตยคืออะไร คำว่าประชาชนใช่ไหมที่ผมเคยยกตัวอย่าง
ครับ
คนก็เข้าใจว่าคำว่าประชาชนหมายความประชาชนต้องเป็นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้ใครอะประชาชน
อาอาจารย์นะคงคงจะต้องนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกันต่อในตอนหน้านะอาจารย์ฮะ
นะ ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์นะฮะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ